วิเคราะห์บอลกับชานนท์คนบ้าบอลนะครับวิเคราะห์บอลวันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกห้า นะครับก็เป็นนัดสุดท้ายของบอลโลก นะครับกาตาร์ สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเป็นนัดชิงชนะเลิศระหว่างอาร์เจนตินาเจอกับฝรั่งเศส นะครับก็ถือว่าเป็นผมคิดว่าเป็นเป็น ทีมที่สมน้ำสมเนื้อแล้วนะที่ที่ได้มาเจอกันในวันนี้นะครับส่วนเมื่อวานทางด้านของโครเอเชียแล้วก็ นะครับโมร็อกโกก็จบด้วยผล สองประตูต่อหนึ่งที่ผมคาดการไว้เลยนะครับจบเป๊ะๆเลยนะครับก็ถือว่าวินไปนะครับสำหรับเมื่อวานใครที่ติดตามแล้วก็รับชมรับฟังกันก็หวังว่าทุกคนจะร่ำร่ำรวยๆนะฮะแล้วก็วันนี้นะครับมาจะมาเจอกันในบทวิเคราะห์คู่อาร์เจนตินาแล้วก็ฝรั่งเศสนะครับสำหรับชานนท์คนบ้าบอลวิเคราะห์บอลแบบ ก็มีบ้าๆในบางมุมมันก็บ้าอยู่นะผมคิดว่าแบบนั้นนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็กด subscribe กันด้วยนะฮะก็ผมมึงช่องใหม่นะก็หวังว่าทุกคนจะนะครับชื่นชอบมีอะไรฝากติชมกันก็ คอมเมนต์กันมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับซึ่งวันนี้เราจะจะหนักจะเต็มกันกับคู่นี้เลยนะครับไปดูกันครับระหว่างคู่ทางด้านของอาร์เจนตินาเจอกับฝรั่งเศสนะครับวันนี้เป็นเกมนัดสุดท้ายนัดชิงชนะเลิศนะครับ ก็ไม่มีลูก ต่อกันเลยนะครับก็ถือว่าวัดกันเลยเป็นราคาเสมอนะครับเปิดมากับราคาณตอนนี้ก็ยังคงวิ่งกันอย่างไม่ไปไหนนะนะครับก็อยู่กับที่นะฮะแล้วก็ราคาพูนะครับก็มีสิทธิ์ชนะทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็โอกาสจบเสมอก็ค่อนข้างที่จะสูงด้วยนะครับดังนั้นวันนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะผิดนะครับสำหรับคู่ไหนได้เลยนะแล้วก็ราคาสูงต่ำนะครับเปิดที่สองลูกไหลมาสองลูกควบบ้างแล้วนะครับดังนั้นราคาค่อนข้างที่จะออกมาว่าน่าจะวิ่งเบียดสูสีกันไม่น่าจะทำสกอร์เยอะสักเท่าไหร่สำหรับนัดนี้นะครับแต่เมื่อวานทางด้านของเอเชียเปิดสองลูกครึ่งนะเป็นบางคนก็มองต่ำหมดแล้วนะครับอย่างมองอย่างเซียนนะ <laughs> ครับแต่ผมคิดว่าวันนี้นะครับไม่น่าจะจบที่สกอร์สูงด้วยผมเปิดหัวจั่วหัวไว้ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเราต้องมาดูบทวิเคราะห์บทถัดไปว่าจะเป็นยังไงนะครับดังนั้นในแง่ของราคาที่ออกมาก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับเป็นกลางมองเป็นกลางเลยเพราะว่า บอลรายการนี้เนี่ยทั้งคู่เนี่ยผมคิดว่ามาตรฐานก็ยังคงสูสีกันจริงๆนะครับชัดเจนด้วยฟอร์มด้วยอะไรด้วยนะครับอาร์เจนตินาจะสะดุดมาบ้างเล็กน้อยนะครับในเกมเปิด <laughs> นะครับในรายการเปิด บอลรายการนี้นะครับแล้วก็ทางด้านของฝรั่งเศสไม่ค่อยที่จะสะดุดเท่าไหร่ก็ เข้ามาด้วยผลสวยงามเหมือนกันสำหรับฝรั่งเศสนะครับดังนั้นตอนนี้นะครับมาเวียนมาจบกันในเกมสุดท้ายก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นเกมที่สนุกนะครับอาร์เจนตินาก็มีดีทางด้านของเลโอเนลเมสซี่นะครับฝรั่งเศสก็มีคีแลนเอ็มบัปเบ้นะครับซึ่งมาจากทีมปารีสแซงต์แชร์แมงเหมือนกันเลย ดังนั้นวันนี้นะครับจะเป็นใครที่ไหนเดี๋ยวต้องไปติดตามกันนะครับทั้งคู่เจอกัน สามครั้งหลังสุดเนี่ยนะครับในเวิลด์คัพย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบแปด ฝรั่งเศสเอาชนะไปได้ สี่ ประตูต่อ สาม นะครับก็ถือว่าชนะไปในนัดนั้นสำหรับฝรั่งเศสในรายการบอลโลกแบบนี้แล้วก็เกมกระชับมิตรมีสองเกมฮะอาร์เจนตินาชนะไป สอง ศูนย์ แล้วก็ หนึ่งศูนย์ ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันเจ็ด และ สองพันเก้า นู่นเลยนะครับดังนั้นสามเกมหลังสุดเป็นอาร์เจนตินาทำได้ดีกว่านะครับแต่เป็นในรายการของบอลกระชับมิตรนะซึ่งผมมองว่าก็ไม่ได้มี ผลอะไรเยอะนะครับจะส่งผลต่อแค่ FIFA Ranking เท่านั้นนะดังนั้น มาในเกมในนัดนี้ซึ่งเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะจริงจังที่สุดในโลกแล้วแหละเพราะว่าเป็นนัดชิงเนี่ยต้องต้องพินิจวิเคราะห์กันนิดนึงนะครับซึ่ง ต้องดูในรายละเอียดกันถัดไปว่าจะเป็นยังไงนะครับสิบเกมหลังสุดของอาร์เจนตินากันบ้างนะครับสิบนัดหลังสุดชนะไปแปดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับการแพ้เนี่ยซึ่งเป็นแพ้ในบอลโลกนัดนี้แหละครับแพ้ให้กับซาอุดิอาระเบียในนัดแรกของอาร์เจนตินาเลยนะครับสะดุดพ่ายเป็นหนึ่งต่อสองช็อกโลกเหมือนกันนะครับคิดว่าอาร์เจนตินาจะไม่เข้ารอบแล้วแต่ก็มาถึงรอบสุดท้ายก็ถือว่าทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดก็รอบก่อนรองชนะเลิศนะครับก็เอาชนะโครเอเชียไปได้ สามศูนย์ ก็ถือว่าขาดลอยนะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยในแง่ของการกินราคาครับกินราคาไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงหกเกมจากสิบเกมดังนั้นค่อนข้างที่จะออกสูงแล้วก็ออกอ่า นะครับเป็นการอาร์เจนตินาเนี่ยที่ทำได้ผลงานได้กินราคาได้ดีแล้วก็จบที่สกอร์สูงด้วยดังนั้นผล งานของอาร์เจนตินาไม่เป็นที่ครหานะครับก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ดีที่สุดนะครับอาร์เจนตินาเพิ่งอ่านะครับเพิ่งชนะเพิ่งแพ้แล้วกันนะครับเพิ่งแพ้เกมเดียวจากประมาณสามสิบกว่าเกมนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับสามสิบเจ็ดเกมได้นะครับซึ่งบอกว่านะครับแชมป์อเมริกาเนี่ยก็ต้องบอกทำได้ผลงานได้ดีจริงๆครับมีเดอะแบกอย่างเลโอเนลเมสซี่และหลายตัวปีนี้อาร์เจนตินาก็ทำ มีนักเตะสตาร์ดังๆหลายตัวนะผมคิดว่าแบบนั้นนะครับซึ่งถ้าวันนี้ไม่เล่นแบบ one man show เนี่ยผมคิดว่าทีมอาร์เจนตินาน่าจะทำได้ดีพอสมควรนะครับถ้าไม่ให้เมสซี่นะครับในการมีเมสซี่เนี่ยผมคิดว่าน่าจะช่วยในช่วงของเอ่อ อะไร คือคือถ้าถ้าทีมมันคับขันจริงๆอ่ะเลโอเนลเมสซี่น่าจะมีประโยชน์ในตรงนั้นมากกว่านะครับแต่ว่าถ้าเมื่อทีมมันพร้อมลงผมว่าถ้าอาร์เจนตินาวันนี้มองการเล่นเป็นทีมมากกว่า one man show เนี่ยผมคิดว่าน่าจะทำได้ดีเลยทีเดียวนะเพราะว่าทีมต้อง คือเล่นกันเป็นทีมนะครับผลสุดท้ายแล้วเมื่อมีการมีสตาร์ดังในทีมอ่ะมันจะช่วยเราในเวลาคับขันนั่นเองนะครับเขาจะหาเวลาหาช่วงหาจังหวะนะครับเบิกสกอร์ให้ได้นั่นคือเป็นการมีข้อดีของสตาร์ดังระดับโลกนะครับอย่างเลโอเนลเมสซี่อยู่ในชาติของอาร์เจนตินานะครับ ไปดูทางด้านของฝรั่งเศสครับสิบเกมหลังสุดของฝรั่งเศสชนะไปหกเสมอหนึ่งแพ้ไปสามนะครับกินราคาไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกินหกจากสิบเกมแล้วก็จบสกอร์สูงแค่สี่เกมนะครับก็ไม่ค่อยจบสกอร์สูงเท่าไหร่สำหรับฝรั่งเศสนัดล่าสุดเพิ่งเอาชนะโมร็อกโกมาได้สองประตูต่อศูนย์นะครับก็ถือว่า ก็ โมร็อกโกก็มาตั้งรับอะแต่ว่าดันพลาดเร็วนะครับแล้วก็มันต้องเป็นเกมที่ต้องบอกว่าบุกแลกกันแล้วก็มาโดนย้ำชัยอีกในครึ่งเวลาหลังก็ถือว่า ผิดคาดไปสำหรับโมร็อกโกมาได้ไกลแค่นี้ผมคิดว่าดีสุดๆแล้วนะครับจบอันดับที่สี่ก็ไม่น่าเกลียดเลยนะ <coughs> นะครับความพร้อมของทีมไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นแต่ว่าทะลุมาขนาดนี้เนี่ยผมคิดว่าโมร็อกโกเซอร์ไพรส์คนทั้งโลกจริงๆนะครับเป็นผมเป็นคุณผมก็คิดว่าโอ้โหทำได้ดีเกินคาดนะครับ <coughs> ฝรั่งเศสในรายการเวิลด์คัพนะครับมีแพ้แค่ตุนิเซียเกมเดียวนะครับซึ่งเป็นเกมที่สามของรอบแรกเนี่ยต้องบอกว่าฝรั่งเศสเข้ารอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็หมุนสลับสับเปลี่ยนนักเตะกันมานะครับฝรั่งเศสผ่านโปแลนด์มาได้ผ่านอังกฤษมาได้นะครับมาชิลูช่วยทีมไว้นะครับแต่นัดที่แล้วเป็นกองหลังแล้วก็เป็นตัวสำรองที่ลงมายิงนะในนัดนี้วันนี้จะทำเกมกันยังไงก็ค่อนข้างที่จะนะครับเดี๋ยวต้องไปดูกันว่าจะทำเกมยังไงเหมือนกันนะครับซึ่งผมคิดว่าตอนนี้ถ้ากองหน้าเนี่ยถ้าปิดเอ็มบัปเป้ปิดทางด้านของแดนกลางได้เนี่ยฝรั่งเศสก็ค่อนข้างที่จะหืดจับพอสมควรนะครับเล่นกับอังกฤษเนี่ยผมโอ้โหเหนื่อยเหมือนกันนะถ้าอังกฤษนะครับ ก็เสียแบบง่ายๆเหมือนกันครับสำหรับ ฝรั่งเศสวันนี้มีปัญหาด้วยนะสำหรับฝรั่งเศสนะครับเดี๋ยวต้องไปดูกันว่าจะเป็นยังไงใน line up กันต่อนะครับดังนั้นถ้าเทียบกันฟอร์มต่อฟอร์มแล้วผมคิดว่านะครับตอนนี้เนี่ยนะถ้าฟอร์มสิบนัดหลังสุดนะทางด้านของ อาร์เจนตินาอาจจะดูดีกว่าแค่นิดเดียวนะครับนิดเดียวนิดเดียวไม่ได้เยอะอะไรนะครับแต่ถ้าเทียบกันเนี่ยผมคิดว่าอาร์เจนตินาดีกว่านิดนึงนะครับซึ่งเป็นในรายการสุดท้ายด้วยมันวัดในการรายละเอียดกันเลยนะดังนั้นเดี๋ยวต้องมาดูว่านะครับฝรั่งเศสจะมีดีตรงไหนนะผมก็แอบลุ้นว่าเกมนี้จะออกมาในแบบรูปแบบที่สนุกไม่ขาดลอยเหมือนสี่ปีที่แล้วนะครับชนะไปนะฮะทางด้านของฝรั่งเศสชนะ โครเอเชียไปเกินไปนะครับเกินไปนะอาร์เจนตินาครับเตะไปแล้วยี่เตะไปแล้วสิบเกมเนี่ยยิงไปได้ยี่สิบแปดนะครับเสียแค่ห้านะครับสุดยอดจริงๆครับส่วนฝรั่งเศสยิงไปได้สิบหกเสียเก้านะครับบวกเจ็ดประตูอยู่ดังนั้นทั้งคู่เนี่ยเมื่อลงหนึ่งเกมนะครับ อาร์เจนตินายิงเกือบสามลูกเลยนะหนึ่งเกมส่วนฝรั่งเศสยิงไปเกือบสองลูกเหมือนกันแต่ก็ว่านะครับมันก็อยู่คนละทวีปมันก็แบ่งอะไรกันค่อนข้างยากเหมือนกันเพราะเกรดบอล ถ้าวัดเกรดต่อเกรดนะครับฝรั่งเศสดีกว่าอาร์เจนตินานะเกรดบอลนะครับซึ่งอยู่ในโซนยุโรปนะครับส่วนอาร์เจนตินาอยู่โซนอเมริกาใต้นะก็ต้องไปลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงครับในเกมนี้นะครับเมื่อราคาเจอราคาแบบนี้อาร์เจนตินาก็ทำได้ดีครับไม่เสียราคาเลยนะครับจากห้าเกมหลังสุดชนะไปสี่เกมครับกินราคาไปสี่เกมเจ้าไปหนึ่งส่วนฝรั่งเศสกินไปถึงสี่เหมือนกันครับเสียไปหนึ่งเมื่อเจออังกฤษย้อนกลับไปเมื่อปีสองพันสิบห้าในเป็นเกมที่สูสีเหมือนกันนะครับแพ้ไป สองศูนย์ ก็ถือว่าแฮนดิแคปแบบนี้นะครับอาร์เจนตินาก็ทำได้ดีเหมือนกันครับเมื่อมาเจอคู่แข่งที่ค่อนข้างที่สูสีนะครับคู่แข่งที่สูสีของอาร์เจนตินาก็เป็นอิตาลีอุรุกวัยนะครับโคลัมเบีย นะฮะก็บราซิลนี่นะครับเจอบราซิลราคานี้กินเรียบหมดเลยนะครับสำหรับอาร์เจนตินาก็ถือว่าทำได้ดีครับส่วนฝรั่งเศสก็ไม่น้อยหน้าครับเจอโปรตุเกสเจออิตาลีนะครับซึ่งเป็นเจอในกรุ๊ปเดียวกันหมดเลยนะครับกรุ๊ปโซนยุโรปนะครับก็ถือว่ากินเยอรมันนะครับจะวิ่งเบียดกันก็อังกฤษนี่แหละครับก็มีผัดกันแพ้ผัดกันชนะกันบ้างแต่ว่าเมื่อเจอกับทีมใหญ่ๆฝรั่งเศสสามารถกินเรียบได้เหมือนกันนะครับแล้วก็สกอร์สูงสองลูกแบบนี้ทั้งคู่ทำไม่ได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยนะครับถ้านับไปในแปดเกมเนี่ยสูงแค่เกมเดียวดังนั้นวันนี้ค่อนข้างที่จะ คู่ขี้สูสีพอสมควรครับในแง่ของการจบสกอร์นะครับเกมที่แล้วเนี่ยนะทางด้านของอาร์เจนตินานะครับเป็นจูเลียน อัลวาเรสเหมาไปสองประตูนะครับแล้วก็ทางด้านของเลโอเนลเมสซี่กดลูกโทษไปนะครับก็ถือว่าสวยสดงดงามนะก็ตัว สำรองก็ยังคงอยู่ครบนะครับอังเคลดิมาเรียวันนี้น่าจะสตาร์ตตัวจริงหรือไม่เดี๋ยวต้องไปดูรายละเอียดถัดไปนะครับก็แต่ว่าชุดนี้ผมคิดว่าสวยสดงดงามเหมือนกันครับโรดิโกเดอปอก็โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นร่วมกับเอนโซเฟอร์นันเดสนะครับที่มีข่าวกับลิเวอร์พูลนะตอนนี้เหมือนว่าจะเซ็นแล้วนะครับหรือว่าอะไรไม่รู้นะครับ อาเล็กซิสแม็กอลิเทอร์ก็ไม่น้อยหน้านะครับทำผลงานได้ดีเช่นเดียวกันครับในบอลโลกในปีนี้นะครับข้ามฝั่งไปดูฝรั่งเศสนะครับอยู่ครบกันหมดนะครับอูโกโยริสนะครับโคนาเด้นะครับจิโอโนเนสหนึ่งประตูครับกองหลังจากนัดล่าสุดนะครับราฟาเอลวารานกับ โอเวชิลูเนี่ยเหมือนจะเป็นไข้นะครับเขาเรียกว่าไข้อูฐนะที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็คือการไปแข่งที่กาตาร์เขาเปิดแอร์นะครับในในสนามมันนอกสนามมันร้อนระอุใช่ไหมแล้วก็เป็นโดมเนี่ยเขาเปิดแอร์นะครับเสียเงินไปประมาณสองร้อยไอ้สองแสนล้านดอลลาร์นะครับก็ถือว่าเป็นบอลโลกที่ใช้งบประมาณเยอะที่สุดเหมือนกันดังนั้น นะครับในการเปิดแอร์เนี่ยทำให้เชื้อไข้หวัดเนี่ยค่อนข้างที่จะกระจายตัวได้ค่อนข้างดีเหมือนกันดังนั้นทำให้ฝรั่งเศสตอนนี้มีปัญหานะครับในเรื่องของ กองหน้านะในตำแหน่งของชิลูแล้วก็วารานอาจจะมีการป่วยด้วยซึ่งทั้งคู่เนี่ยไม่ได้ไป ไปเข้าแคมป์ซ้อมแบบปิดใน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 ล่าสุดอะล่าสุดนะครับวันนี้น่าจะเป็นมาคัสตุลามนะครับที่ลงแทนโอเวชิลูแล้วก็อุปาเมกาโน่นะครับน่าจะอยู่ในตำแหน่งของวารานนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นแบบนั้นจริงไหม นะครับ จากเกมที่แล้วเนี่ย นะครับเอาไปดู line up กันก่อนนะครับ line up วันนี้นะครับทางด้านของอาร์เจนตินาจะมาระบบ สี่ สาม สาม เหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนอ่าไม่เหมือนเดิมนะครับอ่าในเกมที่แล้วอาร์เจนตินานะครับวางหมากไว้ที่ สี่ สาม หนึ่ง สอง โดยให้เลโอเนลเมสซี่กับจูเลียน อัลวาเรสเนี่ยนะครับเป็นหน้าเป้าแต่วันนี้จะขยับนะครับอังเคลดิมาเรียเนี่ยติดลงมาบ้างนะครับอาจจะเป็นที่คาดการณ์นะครับเดี๋ยวต้องมาเช็คกันก่อนอีกครั้งว่าจะเป็นยังไงนะครับดิมาเรียอาจจะลงเล่นในกาบขวานะครับแล้วก็ปรับแผงกลางเป็นสามตัวเหมือนเดิมนะครับอาจจะยืนหน้าสูงขึ้นมานิดนึงนะครับเอา เมสซี่มาเป็นหน้าเป้าต้องใช้ความสามารถของเมสซี่ในการลากเลื้อยกันบ้างนะครับแม็กลิเทอร์ยังคงปักหลักอยู่นะครับแดนกลางร่วมกับเอนโซเฟอร์นันเดสแล้วก็เดอปอลครับแผงหลังก็เป็นโมริน่านะครับแล้วก็อาคูน่านะครับขณะฝั่งซ้ายเซนเตอร์ฮาฟก็เป็นคริสเตียนโรเมโรแล้วก็โอตาเมนดี้นะครับที่ ปักหลักช่วยทีมไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูเป็นเอเมเรโนนะครับมาติเนสนะครับส่วนทางด้านของฝรั่งเศสนะครับอาจจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดิมนะครับก็จะมีโคนาเด้นะครับวารานไม่แน่ใจว่าจะได้ลงไหมนะครับอุปาเมกาโนนะฮะซึ่งในนัดที่แล้วเนี่ยนะครับเป็นโกนาเด้กับวารานนะครับแต่วันนี้เนี่ยนะครับจะได้วารานจะมีไข้ไหมหรือว่าไงนะครับยูโกโยริสเฝ้าเสาครับฝั่งซ้ายสุดก็เป็นชิโอเฮอร์นันเดสที่เบิกสกอร์ในนัดที่แล้วหนึ่งตัวนะครับและเบียสนะครับยิงสตาร์ดังของชูเวนตุสนะครับแต่นัดที่แล้วไม่ได้ลงนะและเบียสนะครับเป็นทางด้านของยูเซฟโฟฟาน่ามากกว่านะครับแล้วก็ นะฮะชัวมินี่นี่นะครับลงในนัดที่แล้วเช่นเดียวกันครับร่วมกับเดมเบเร่ครับกิสมันขาดไม่ได้เลยนะครับคือฝรั่งเศสปีนี้เนี่ยนะครับมีปัญหาในกองกลางนะครับกองเต้ป็อกบาเนี่ยนะครับมีการบาดเจ็บกันหมดเลยนะครับสตาฟโค้ชอย่างเดียวนะครับเดชเชมก็คิดว่าจะเอาใครมาเล่นในตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็เขาคิดว่ากิสมันน่าจะมีดีพอที่จะขยับลงมาเล่นในตำแหน่งนะครับแบบนี้ box to box อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ส่วนหน้าเป้าวันนี้น่าจะเป็นตุลามมากกว่านะครับที่มาแต่ว่าผมคิดว่าในช่วงการเข้าฮอตนะครับชิลูยังคงฝากความหวังไว้ได้นะในเกมเจอกับอังกฤษทำได้ดีจริงๆครับสำหรับชิลู นะแล้วก็ World Cup ปีนี้นะครับอ่า top score ยังคงเป็นเมสซี่แล้วก็เอ็มบัปเป้นะครับถ้าเทียบกัน rate ต่อ rate นะครับเมสซี่ก็ยังคงทำได้ดีกว่านิดนึงนะครับ แปดจุดสี่ นะครับยิงไปแล้วห้าประตูเท่ากันนะครับแอสซี่แอสซิสไปสามนะครับแล้วก็เอ็มบัปเป้แอสซิสไปสองนะครับลงไปเล่นหกเกมเท่ากันเลยดังนั้น วันนี้เป็นเกมเพชรตัดเพชรเหมือนกันนะครับเพชรตัดเพชรเหมือนกันเนี่ยฮะโอเวชิลูมีนะฮะ คือป่วยอะนะนะครับดังนั้นต้องลุ้นกันต่อว่าจะเป็นยังไงนะครับในนั้นนี้นะครับกลับไปส่องเกมนัดที่แล้วกันหน่อยเราจะทำให้เราตัดสินในวันนี้ว่าเราจะ เลือกไปทางไหนนะครับอาร์เจนตินานัดที่แล้วนะครับ man of the match ก็คงเป็นจูเลียนอัลวาเรสที่เบิกไปสอง สองประตูนะครับก็เรตติ้งทั้งหมดนะครับยกให้ทางด้านของหน้าเป้าอย่างเมสซี่แล้วก็อัลวาเรสที่ทำได้ดีจริงๆครับจากเกมนัดก่อนหน้านี้นะครับก็ถือว่าสวยสดงดงามเหมือนกันนะฮะก็ทำได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับทางด้านของอาร์เจนตินานะครับ rate นักเตะอาจจะแตะเจ็ดแตะแปดกันเลยนะครับมีหกบ้างก็เป็นแม็กอริเทอร์นะครับแล้วก็ นะก็ถ้าเรตติ้งแบบนี้นะครับเกมซะส่วนใหญ่เนี่ยผมคิดว่าอาร์เจนตินาเนี่ยนะครับจะขึ้นเกมในแดนกลางนะครับอาจจะเป็นเกมในแดนกลางค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับการทัชบอลอะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นนะครับที่ทางด้านของโครเอเชียเยอะๆเพราะว่าโครเอเชียเนี่ยเปอร์เซ็นต์การครองบอลก็ค่อนข้างดีกว่านะนะครับคือมันมันไปประจวบขนาดนั้นแล้วนะครับคือบอลมันโดนนำแล้วอะดังนั้นต้องเล่นครองบอลให้ให้ให้เยอะที่สุดนะครับสำหรับ ในในนัดที่แล้วนะครับดูสถิตินัดที่แล้วเนี่ยนะฮะทางด้านของ นะครับอาร์เจนตินาเนี่ยนะครับยิงเนี่ยครับบุกนะครับยิงในช่วงของเกมในนะครับบุกในแดนกลางอยู่แล้วนะครับเป็นการเป็นเป็นการต่อบอลในแดนกลางมากกว่านะครับวันนี้ถ้าทางด้านของฝรั่งเศสจะมาหยุดฟอร์มผมคิดว่าต้องต้องต้องเซฟในแดนกลางพอสมควรนะครับเพราะว่านะฮะในการบุกเนี่ยบุกมาขนาบข้างก็จริงนะครับบุกทางฝั่งซ้ายเยอะเป็นทางด้านของจูเลียนอาวาเลสนะครับร่วมกับแม็กลิเทอร์ในนัดที่แล้วนะนะครับดังนั้นถ้าวันนี้เนี่ยนะครับถ้าหยุดเกมในแดนกลางแต่ว่านะครับการบุกเนี่ยบุกทางทางด้านข้างนะครับจะเป็นทางด้านของจูเลียนอาวาเลสเยอะมากกว่านิดนึงนะครับทางด้านของอาร์เจนตินานะครับแต่ว่าในการยิงประตูเนี่ยนะครับจะมายิงในในในส่วนของกลางยิงตรงกลางนะครับเยอะกว่าที่จะยิงตรงด้านข้างนะครับบุกข้างนะครับแต่มาจบสกอร์นะตรงกลางก็ถือว่านะครับน่าจะเป็นการต่อบอลกันเข้ามาเรื่อยๆเหมือนกันครับสำหรับทางด้านของอาร์เจนตินาแล้วต่อบอลมีจังหวะสวยๆให้เห็นเหมือนกันนะครับนี่นะฮะก็จบในช่วงกลางเยอะมากกว่านะครับก็ถือว่า นะครับวันนี้เนี่ย ผมคิดว่าอาร์เจนตินาก็คงจะรัดกุมนะครับรัดเกมมาดีแล้ว ใช้ผมคิดว่าไม่ ลิโอเนลเมสซี่เนี่ยนะครับจะหาโอกาสฉกฉวยมากกว่าไม่น่าจะใช้ไม่น่าจะมาในแบบลากเลื้อยนะครับเพราะว่าฝรั่งเศสก็น่าจะมาปิด ลิโอเนลเมสซี่เหมือนกันนะครับแล้วผมคิดว่า อาร์เจนตินาก็ต้องปิดคีแลนเอ็มบัปเป้เหมือนกันเดี๋ยวต้องไปดูนะครับจากเกมนี้นะครับซึ่งเกมที่แล้วก็ถือว่านะครับยิงไปได้แค่เก้าครั้งเองครับสำหรับอาร์เจนตินานะครับเป็นประตูถึงสามประตูนะครับส่วนทางด้านของโครเอเชียยิงไปถึงสิบสองประตูนะครับไม่เอ่อสิบสองครั้งนะครับไม่เป็นประตูเลยนะก็ถือว่า สถิติดูนะครับเกมที่แล้วเนี่ยนะครับยังไงก็นะครับผ่านการผ่านบอลเนี่ยทางด้านของโครเอเชียดีกว่าเพราะว่าบอลมันโดนนำก็ต้องไปถือเน้นครองเกมนะครับแต่ว่าอาร์เจนตินาก็ยังคงมีดีแบบว่าถ้า มีโอกาสให้ผมกระทุ้งเนี่ยผมกระทุ้งแน่นะครับแล้วก็ใช้โอกาสไม่เปลืองด้วยนะครับความคมยกให้เป็นหนึ่งเลยสำหรับอาร์เจนตินาในชั่วโมงนี้นะครับไปดูทางด้านของฝรั่งเศสกันบ้างนะครับเอร์นันเดสยิงไปหนึ่งประตูแล้วก็มัวนี่นะครับที่เปลี่ยนลงมานะครับก็ยิงไปอีกหนึ่งประตูเหมือนกันนะครับเปลี่ยนเดมเบเล่ลงมาในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับก็หวดกันไปในนัดนั้นนะครับก็ถือว่า ทำผลงานได้ดีเหมือนกันนะครับเรทนักเตะอาจจะน้อยกว่าทางด้านของเอ่อ อาร์เจนตินานิดนึงนะครับอาจจะมีแค่เจ็ดไม่มีใครขึ้นไปแตะแปดเลยนะครับมีแต่เฮอร์นันเดสคนเดียวนะครับผู้เดียวหนึ่งเดียวคนนี้นะครับแล้วก็ผมคิดว่าเกมที่แล้วเนี่ยโมร็อกโกนะครับดูแผงของโมร็อกโกนะครับแผงหลัง ห้าสี่หนึ่งเนี่ยนะครับโมร็อกโกจะมาแผงตั้งรับเหมือนเดิมอีกแล้วมันค่อนข้างที่จะยากนะครับในเกมที่แล้วเนี่ยนะครับดังนั้นมันเปิดโอกาสให้ฝรั่งเศส นะครับบุกโจมตีอย่างเดียวแล้วก็แล้วก็โดนเร็วด้วยดังนั้นมันก็เป๋ไปเลยนะครับแล้วก็เรียบร้อยนะครับ <laughs> ไม่ ไม่ อืมนะฮะโมร็อกโกมันมันจะมาแผนเดิมแบบทุกแมตช์ไม่ได้นะครับบอลก็อย่างว่านะครับมันอยู่ที่ประสบการณ์ค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันนะครับฝรั่งเศสในเกมที่แล้วนะครับอ่าเรทรวมอยู่ เจ็ดจุดสามหก ส่วนทางด้านของอ่า อ่าทางด้านของ นะครับ อาร์เจนตินาเนี่ยเรทบอลอยู่ เจ็ดจุดศูนย์ นะครับก็ถือว่าฝรั่งเศสก็ยังคงเหนือกว่านิดนึงอีกนะฮะก็ดังนั้นคู่นี้ก็สมน้ำสมเนื้อจริงๆอ่ะผมคิดว่าแบบนั้นนะครับกรีซมันน์ก็ทำผลงานได้ดีในแดนกลางนะครับก็ไม่ปฏิเสธว่าดีจริงๆนะครับแต่เจ้าตัวไม่ไม่เบิกสกอร์อะไรแต่ว่าประสานงานในแดนกลางนะครับหรือหน้าต่ำเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากเลยทีเดียวสำหรับอ่า แอนโทนีนะครับตัวกรีซมันน์นี่นะครับก็วันนี้นะครับ จากเกมที่แล้วเนี่ยเราต้องไปดูกันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับเกมที่แล้วเนี่ยออกหนักทางด้านสองแดนกลางไม่ค่อยได้ลุกเลยนะครับของโมร็อกโกของบอลเน้นกว่าชัดเจนนะครับมือก็เหมือนคู่ที่ผ่านมาเหมือนอาร์เจนตินากับโครเอเชียเลยนะครับลักษณะนะครับการเก็บบอลการกับ ละคองบอลอะไรก็คล้ายๆกันเลยนะครับแล้วก็ match report ในนัดล่าสุดนะครับเป็นทางด้านของ ฝรั่งเศสเนี่ย นะครับบุกซ้ายขวาพอๆกันเลยนะครับไม่ได้ที่จะไม่ค่อยหวือหวาไม่มีเกมไหนโดดเด่นเลยนะครับแต่ทางโมร็อกโกเนี่ยนะครับโดดมาทางฝั่งขวาสักด้วยดังนั้นการขึ้นเกมของฝรั่งเศสเนี่ยผมคิดว่านะครับค่อนข้างที่จะนะครับมีมิติของทั้งสองฝั่งเลยนะใช้งานนักเตะได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับเดมเบเล่ก็ลากเลื้อยได้ดีนะครับเริ่มกับคีแลนเอ็มบัปเบ้เหมือนกันนะที่ต้องมันเจ้าตัวบอกว่าขอได้ลากเลื้อยหน่อยเพราะว่าเป็น skill ส่วนตัวนะครับแต่วันนี้จะใช้ได้หรือไม่ต้องไปดูกันการยิงประตูก็ยังคงยิงในตรงกลางเหมือนกันเลยนะครับดังนั้นการจบสกอร์ยังไงก็ลากลงมานะครับแต่ว่าจะเป็นในฝั่งของคีแลนเอ็มบัปเบ้ค่อนข้างที่จะเยอะมากกว่าทางด้านของฝั่งขวาดังนั้นถ้าวันนี้เนี่ยผมคิดว่าเจดีน่าปิดทางด้านของคีแลนเอ็มบัปเบ้ได้นะครับฝั่งอื่นก็นะครับน่าจะเพลาลงมาเบาบางลงมาแล้วก็อาจจะ ปิดเกมได้นะครับถ้าจบเสมอก็ไม่น่าเกลียดเหมือนกันนะครับสำหรับคู่นี้นะครับดังนั้นวันนี้ก็มีดีคนละอย่างนะครับคีแลนเอ็มบัปเบ้กับเลโอเนลเมสซี่นะครับแต่วันนี้ถ้าพูดถึงปัญหาเนี่ยผมคิดว่าฝรั่งเศสน่าจะมีปัญหากว่านิดนึงนะครับฝรั่งเศสเนี่ย ผมคิดว่า นะครับในตัวผู้เล่นเนี่ยเดี๋ยวต้องเช็คตัวผู้เล่นนี้คือสำคัญเลยนะครับถ้าหายไปแบบนี้เนี่ยอันตรายมากๆนะครับตุลามผมคิดว่าไม่ได้ดีเท่าชิลูอะนะแต่ว่าอาจจะมาสร้างเซอร์ไพรส์ได้อีกก็ก็เป็นไปได้อีกนะครับ ด้วยราคาที่ออกมานะไปดูราคากันหน่อยไม่ขยับด้วยนะครับเป็นทางด้านของอาร์เจนตินาเป็นต่อก่อนนิดนึงนะครับขยับกันมาแล้วแบบนี้นะครับราคาคูนะฮะ สองจุดหกห้า สองจุดหกเก้า มีโอกาสชนะแล้วก็โอกาสจบเสมอค่อนข้างที่จะสูงมากเลยทีเดียวนะครับลูกสูงต่ำสองลูกวิ่งสองลูกควบผมคิดว่าคู่นี้ไม่จบที่สกอร์สูงครับ ด้วย ด้วยอะไรอ่ะด้วย เป็นเกมนัดที่ค่อนข้างที่จะกดดันพอสมควรนัดสุดท้ายแล้วแล้วก็นะครับทั้งคู่ไม่ได้ที่จะเป็นทีมที่จะมุทะลุเท่าไหร่นะครับอาจจะมีผมคิดว่านะเกมที่ออกมาอาจจะมีโอกาสที่จะหวือหวา หลาย นะครับหลายมุมหลายบางโอกาสแต่ว่าไม่ไม่น่าที่คือมันก็เหนียวเหมือนกันพอตัวนะครับดังนั้นผมคิดว่าน่าจะเฉือนกันจริงๆครับสำหรับคู่นี้นะครับแล้วก็ถ้าพูดถึงความชอบส่วนตัวเนี่ยนะครับผมก็ชื่นชอบฝรั่งเศสเหมือนกันนะครับแต่ว่า ปีนี้ผมส่งใจให้ ลิโอเนลเมสซี่นะต้องบอกว่าหลายหลายอย่างนะครับสถิติเราต้องทำฝากใจไว้ที่เมสซี่เนี่ยด้วยสถิติด้วยฟอร์มอะไรผมคิดว่าอาร์เจนตินาปีนี้นะครับมีโอกาสที่จะเอาชนะฝรั่งเศสได้ด้วยนะครับแต่ว่าฝรั่งเศสก็มีโอกาสชนะนะแต่ถ้าผมเชียร์เนี่ยผมเชียร์ลิโอเนลเมสซี่คว้าแชมป์โลกดีกว่าครับคีแลน เอ็มบัปเป้ยังคง คว้ามาแล้วนะจะสองแชมป์ติดก็อย่างว่านะครับใจเย็นๆนะครับแต่ว่าอาร์เจนตินาต้องส่งใจให้เมสซี่หน่อยอยู่ในช่วงบั้นปลายในการค้าแข้งแล้วนะครับดังนั้นผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยไม่น่าจะเป็นเกมยากนะครับเออเป็นเกมยากแน่นอนครับไม่ใช่เป็นเกมเป็นเกมยากแต่ก็น่าจะผ่านไปได้สำหรับลิโอเนลเมสซี่ผมคิดว่าราคาที่ออกมาแบบนี้ก็ไม่น่าเกลียดนะครับจะเลือกเล่นฝั่งไหนก็ได้แล้วแต่คุณผู้ฟังนะครับแต่สถิติโดยรวมเนี่ยอาร์เจนตินานะครับก็ไม่ได้ดีกว่าฝรั่งเศสผมคิดว่าเบียดกันเลยนะถ้าสรุปลงมาแบบนี้แล้วนะครับอยู่ที่ว่านักเตะ ใครที่จะลงทำมาเป็นสีเป็นสันนะครับในเกมนี้ซึ่งบอกว่าฝรั่งเศสมีปัญหาในแง่ของนักเตะนิดนึงนะครับซึ่งเจออากาศร้อนๆแบบนี้ก็ต้องบอกว่ามีปัญหาแน่นอนมีการป่วยดังนั้นคู่นี้ผมเลือกเชียร์ไปที่อาร์เจนตินานะครับน่าจะสกอร์ หนึ่งศูนย์ นะประมาณนี้นะครับน่าจะขาดกันในเกมหรือไม่งั้นก็จบแล้วก็ไปช่วงต่อเวลานะครับอาจจะมีการจุดโทษให้เห็นก็ได้นะครับถ้าบอลมันคู่ขี้สูสีกันถึงขนาดนี้นะครับแต่ว่าก่อนนะก่อนนี้นะครับผมก็เชียร์ใจไปที่อาร์เจนตินาแล้วกันนะครับฟันธงฮะ ดังนั้นวันนี้นะครับโอ้โหคู่เดียวยี่สิบกว่านาทีก็ขอบคุณมากทุกคนที่รับฟังนะครับหวังว่าทุกคนจะนำข้อมูลไปประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะให้ทุกคนรวยๆเฮงๆนะครับมีอะไรคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนะครับอยากให้ผมปรับปรุงอะไรตรงไหนก็ว่ากันมาได้นะครับอาจจะอัพช้าหน่อยวันนี้นะครับก็ขอคนร่ำๆรวยๆเฮงๆอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ